สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สมเด็จna sriracha Channel ดิฉันนางสาวมาลัยปั้นส้ม เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ฝ่ายวิชาการและวิจัย รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ ก็วันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาพูดกันก็คือ การดูแลเบื้องต้นเมื่อเกิดแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกค่ะ ดิฉันได้เรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้และคำอธิบายกับเราในวันนี้นะคะ โดยได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงณวิภา ดุสิตานนท์ นายแพทย์ 7 จากฝ่ายศัลยกรรม และพยาบาลวิชาชีพสะอาด อำนวยชัยศิริ หัวหน้าหอ ผู้ป่วยแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้คุณหมอช่วยอธิบายเกี่ยวกับชนิดของแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ชนิดของแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็เรามักจะแบ่งตามสาเหตุนะคะ สาเหตุของการทำให้เกิดแผล ก็คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยคือเป็นลักษณะของการบาดเจ็บที่ผิวหนัง อะไรก็ตามที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บของบริเวณผิวหนังเนี่ยเราก็มักจะเรียกว่าเป็นแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนาะสาเหตุที่1ก็คือการโดนของร้อนนะคะเป็นถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเป็น thermal burn นะคะก็คือเป็นการโดนของร้อน เช่นโดนแผลไฟไหม้หรือว่าการโดนน้ำร้อนลวกก็คือโดนของร้อนราดนะคะหรือว่าการโดนของร้อนโดยตรง เช่นโดนเตารีดโดนท่อไอเสีย หรือว่าการแบบประคบร้อนที่มากเกินไปเนาะ สาเหตุที่2ก็คือพวก ไฟฟ้าช็อตนะคะไฟฟ้าช็อตก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้อีกชนิดหนึ่งเนาะ ชนิดที่3ก็คือเป็นการโดนสารเคมีค่ะไม่ว่าจะเป็นสารเคมีที่เป็นกรดเป็นด่างอาจจะเป็นอุบัติเหตุในการทำงานหรือว่าอาจจะเป็นแบบสาดน้ำกรดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อผิวหนังก็เป็นลักษณะแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเหมือนกันหรืออย่างที่4ที่อาจจะเจอไม่ได้บ่อยแล้วก็เป็นลักษณะเฉพาะก็คือพวก แผลที่โดนรังสีค่ะเช่นพวกคนไข้ที่เป็นมะเร็งเป็นอะไรที่ต้องฉายรังสีนะคะ
ค่ะคุณหมอคะแล้วระดับความรุนแรงของบาดแผลเนี่ยค่ะมีกี่ระดับเหรอคะ
ก็ก่อนอื่นเราต้องทราบก่อนนะคะว่าผิวหนังของเรามันมีความหนา เนาะแล้วก็การที่โดนทำร้ายจากความร้อนหรือสารเคมีอะไรมันมักจะเป็นจากภายนอกเข้าสู่ภายในเพราะฉะนั้นระดับความรุนแรงเนี่ยเราก็จะแบ่งตามความลึกของผิวหนังที่โดนทำลายนะคะก็มันก็จะมีแบ่งเป็นระดับ1 2แล้วก็3ระดับ1เนี่ยคือผิวๆมากเลยก็คือโดนแค่หนังกำพร้าจะเป็นลักษณะเหมือนกับเราไปอาบแดดโดนไหม้แค่ผิวไหม้แค่นิดหน่อยไม่ได้แบบเป็นแผลหรืออะไรมากมายแต่ว่าเป็นลักษณะแบบผิวที่เหมือนอาบแดดมานานๆเนาะ ระดับ2เนี่ยคือ ไหม้ถึงชั้นผิวหนังหนังแท้และคือเกินหนังกำพร้าลงมา ถึงหนังแท้แล้วแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะคะเป็นแค่บางส่วนของหนังแท้
ค่ะ
อันเนี้ยลักษณะของแผลของคนไข้เนี่ยก็จะอาจจะมีหลากหลายแบบมีทั้งลักษณะขึ้นมาเป็นตุ่มน้ำอันนี้อาจจะคุ้นเคยกันเห็นเป็นตุ่มน้ำพองขึ้นมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเป็นอาจจะเป็นลักษณะว่าอาจจะเริ่มเป็นผิวสีขาวๆเริ่มมีความสุกบางส่วน
อืม
แต่คนไข้ยังเจ็บอยู่เนาะยังมีอาการเจ็บปวดแสบปวดร้อนบริเวณแผลอยู่อันนี้จะเรียกว่าเป็นระดับ2นะคะถ้าเกิดสมมติว่าระดับ3เนี่ยแปลว่าผิวหนังทั้งหมดไหม้หมดแล้วสุกหมดแล้วอันนี้คนไข้จะไม่มีความรู้สึกเจ็บแล้วเพราะว่าเส้นประสาทที่รับความรู้สึกเจ็บก็คือไหม้ไปด้วยนะคะอันนี้ลักษณะแผลมันจะแข็งเหมือนกับหนังที่สุกแล้ว
ค่ะ อืม
ก็จะมีความแข็งเหมือนหนังหน้ากลองเหมือนหนังหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีความแข็งอาจจะเป็นสีขาวหรือสีดำแต่ที่สำคัญคือคนไข้จะไม่เจ็บแล้วซึ่งอันเนี้ย
อืม
ถ้าจะคุ้นๆกันก็อาจจะเป็นลักษณะแบบที่โดนนาบโดยตรงเช่นท่อไอเสียที่แบบทิ้งไว้นานๆมันก็จะสุกอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบแผลอาจจะยังเจ็บอยู่มันอาจจะเป็นระดับ2
อืม ค่ะ
แต่ว่าตรงกลางเนี่ยสุกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในบางที่ก็จะมีการแบ่งเป็นระดับ4ด้วยระดับ4คือ ไหม้เข้าไปลึกกว่าผิวหนังอีกอาจจะโดนชั้นไขมันโดนกระดูกไปแล้วซึ่งอันเนี้ยก็บางที่ก็อาจจะมีการพูดถึงแต่ว่าก็ไม่ค่อยเป็นเฉพาะเจาะจงกับผิวหนังเท่าไหร่ละค่ะ
อืม ค่ะ
นอกเหนือจากความรุนแรงเนี่ย ที่แบ่งตามความลึก ความรุนแรงอีกแบบก็คือต้องแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ก็คือพอเราแบ่งได้ว่าแผลมันมีระดับ1ระดับ2ระดับ3เนี่ย ระดับ1เราไม่คิดอะไรระดับ1เนี่ยไม่ได้มีการเจ็บป่วย ในระบบอื่นของร่างกายแต่ถ้าตั้งแต่ระดับ2ขึ้นไป
ค่ะ
จะมีแผลจริงๆในร่างกายและร่างกายจะต้องเกิดปฏิกิริยาตอบสนองในการมารักษาแผล
อื
นะคะเพราะฉะนั้นเราจะนับแค่ระดับ2กับระดับ3มาเป็นเปอร์เซ็นต์ของแผลในร่างกายก็คือการนับเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะสมมติว่าผิวหนังทางร่างกายคือ
มค่ะ ค่ะ ค่ะ
100% คือทั้งตัวผิวหนังที่ปกคลุมร่างกายทั้งหมดตั้งแต่หนังศีรษะ ยันเท้านะคะก็จะมีวิธีคิดของหมอการคำนวณเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะได้พอเข้าใจกันเวลาแบบบางทีอาจจะเห็นข่าวว่าไม่กี่เปอร์เซ็นต์ไม่กี่อะไรก็คือเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ของผิวหนังที่ครอบคลุมร่างกาย
ค่ะ อืมค่ะ
เช่น 80% ก็คือไหม้ 80% ของร่างกายก็คือค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วแนวทางการดูแลรักษาแผลเบื้องต้นเนี่ยค่ะต้องดูแลยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยจริงๆเราต้องดูกลไกการเกิดของแผลก่อนจริงๆตัวเรื่องแผลเนี่ย ไม่ได้สร้างอันตรายในเบื้องต้นให้กับคนไข้แบบไม่อาจจะไม่ได้ทำให้อันตรายถึงแก่ชีวิตในช่วงแรก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูในสถานการณ์ตอนนั้นนะคะเช่นถ้าคนไข้เป็นแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกจากไฟไหม้ติดอยู่ในอาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้อง ถ้าอยู่ในอาคารก็คือเราก็จะกลัวเรื่องการหายใจเอาควันเข้าไปอาจจะทำให้เกิดความร้อนไปเผาไหม้ทางเดินหายใจนะคะหรือว่าอาจจะมีการสูดควันเข้าไปเยอะเกินไปอันเนี้ยเบื้องต้นก็คือถ้าไฟไหม้ติดอยู่ในอาคารเราก็ควรจะหาแบบพวกน้ำผ้าชุบน้ำมาปิดจมูกแล้วก็พยายามคลานลงต่ำเพื่อออกมาจากสถานการณ์นั้นให้ได้ก่อนลดการสูดเอาควันความร้อนเข้าไปเพราะว่าอันนี้จะทำให้คนไข้เกิดอันตรายถึงชีวิตเร็วกว่าตัวแผล
ควันค่ะ
นะ
อ๋อ
สถานการณ์ที่2เช่นไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าช็อตก็ต้องคนช่วยก็ต้องช่วยออกมาให้เป็นนะคะอาจจะต้องมีการไปตัดไฟก่อนหรือว่าช่วยยังไงที่ตัวเองจะไม่โดนดูดไปด้วยอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
เนาะนะคะแล้วก็ สถานการณ์บางอย่างที่เราเคยเจอในชีวิตประจำวันก็เช่นอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มหรือว่าอุบัติเหตุจราจรแล้วก็มีไฟขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ต้องดูอย่างอื่นด้วยค่ะว่าเขามีบาดเจ็บต่อต้นคอมีการบาดเจ็บทางเดินหายใจหรือว่ามีแผลอื่นที่เลือดออกเยอะอะไรพวกนี้ว่าคือเราก็ต้องไปจัดการตรงนั้นก่อนคือเรื่องแผลเป็นเรื่องหลัง
ค่ะ ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้หมอโฟกัสเฉพาะเรื่องแผลเนี่ยก็ มันก็จะมีว่า แผลเฉพาะเรื่องอีกค่ะเช่น ถ้าแผลที่เป็นแผลไฟไหม้หรือว่าแผลน้ำร้อนลวกเนี่ยที่เป็นการสัมผัสความร้อนเราก็ควรจะพยายามเอาของร้อนตรงนั้นออกเพื่อให้ตัวผิวหนังเนี่ย สัมผัสความร้อนน้อยที่สุดก็อาจจะเป็นการถอดเสื้อผ้าส่วนนั้นเอาน้ำธรรมดารีบล้างบริเวณส่วนนั้นนะคะ สารเคมีถ้าสัมผัสสารเคมีก็คือสำคัญก็คือต้องถอดตรงนั้นออกเหมือนกันก็คือทุกส่วนที่สัมผัสสารเคมีแล้วเวลาถอดก็คือระวังว่าจะไปสารเคมีจะไปป้ายโดนส่วนอื่นเช่นถ้าเป็นเสื้อสวมหัวเวลาถอดออกมาป้ายหน้าป้ายตาป้ายอะไรโดนอีกอันนั้นอาจจะจำเป็นต้องตัดเสื้อต้องตัดแล้วก็ถอดออกอย่างระมัดระวังคนที่มาช่วยถอดก็คือต้องระวังสารเคมีกระเด็นใส่
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ตามด้วยการล้างน้ำให้เยอะที่สุดเพื่อเจือจางสารเคมีนั้นๆนะคะก็ล้างให้เยอะที่สุดเลยจะเป็นน้ำควรจะเป็นน้ำธรรมดา
ค่ะ
น้ำก๊อกน้ำเกลือน้ำอะไรก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่า โดนกรดแล้วเอาด่างมาล้างอย่างเงี้ยไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามันปฏิกิริยาเคมีมัน
อืมค่ะ ค่ะ
จะผสมกันแล้วมันจะทำให้เกิดความร้อนที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นอย่างนั้นไม่แนะนำนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
ถ้าในเรื่องอื่นหลังจากที่เราดูว่าไม่มีอันตรายต่อส่วนอื่นแล้วเนี่ยก็ พิจารณาเรื่องการ ส่ง ผู้ป่วยมาที่โรงพยาบาลอันนี้ก็คือดูว่า ก็แผลตรงบริเวณแผลถ้าเป็นน้อยๆก็คือหาผ้าหาอะไรคลุม
ค่ะ
หาผ้าสะอาดคลุมธรรมดาหรือว่าถ้ามีว่านหางจระเข้ก็ทาว่านหางจระเข้แต่ว่าไม่แนะนำให้เอาอะไรอย่างอื่นที่ไม่สะอาดทานะคะเช่นบางที
ค่ะ
ชอบทายาสีฟันกันมาอะไรอย่างเงี้ยยาสีฟันมันก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้สะอาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วก็บางทีมันติดมันแห้งอ่ะหมอก็ต้องมาขัดออกทีหลังแล้วกลายเป็นอันนี้มันกลายเป็นสิ่งที่มันไม่สะอาดคือถ้าไม่มีอะไรเลยไม่ต้องทาอะไรเลยมาก็ได้ค่ะแล้วก็ห่อมาเนาะถ้าคนไข้มีระบบอื่นก็คือให้ดูแลเรื่องระบบอื่นด้วยแล้วถ้าแผลไหม้มันเป็นบริเวณเยอะเช่นทั้งตัวเลยหรือว่าแบบเยอะมากๆก็อย่าลืมให้ความอบอุ่นผู้ป่วยด้วยเพราะว่าผู้ป่วยจะอาการแย่ลงถ้าเกิดสมมติว่าอุณหภูมิร่างกายต่ำก็คืออาจจะห่มผ้าหรืออะไรหลังจากที่เราถอดเสื้อผ้าเขาล้างน้ำสะอาดล้างอะไรแล้วแล้วเราก็พยายามหาผ้าห่มหาอะไรส่งระหว่างส่งผู้ป่วย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วจะรู้ได้ยังไงคะว่าแผลแบบไหนที่จะต้องมาหาหมออะค่ะ
ก็เอาจริงๆก็คือถ้าแผลเล็กน้อยโดนเตารีดนาบโดนอะไรนิดหน่อยเนี่ยจริงๆอาจจะไม่ต้องมาทันทีในตอนนั้นนะคะก็คือรอมาตอนสะดวกก็ได้วันรุ่งขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าแบบรอเช้าก่อนสมมติเกิดเหตุตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในบางกรณีก็คือควรจะมาพบแพทย์ทันทีเนาะเช่นผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวผู้ป่วยเด็กเด็กเล็กมากๆนะคะหรือว่าผู้สูงอายุมากๆนะคะหรือว่าแผลบริเวณที่อันตรายเช่นบริเวณใบหน้าบริเวณ
ค่ะ ค่ะ
ฝ่ามือฝ่าเท้าหรือว่าบริเวณอวัยวะเพศแผลพวกนี้จะมีถ้ามันติดเชื้อซ้ำซ้อนมันจะมีโอกาสสร้างความ เหมือนกับทุพพลภาพต่อในภายหลังได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าแผลเยอะๆหมอคิดว่ายังไงก็คงมาโรงพยาบาลกันอยู่แล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ
ก็คงไม่ได้เก็บไว้แล้วก็สำคัญอีกอย่างก็คือถ้าสมมุติเป็นแผลเล็กๆที่คิดว่ารักษาเองได้ไม่กี่วันก็หายเนี่ยจริงๆมีอย่างหนึ่งก็คือควรจะต้องมาฉีดบาดทะยักด้วยนะคะเพราะว่าแผลไฟไหม้เนี่ยจัดว่าเป็นแผลที่มีความเสี่ยงกับการเกิดบาดทะยักถ้าคนไข้ไม่ได้มี
อืม
เพิ่งฉีดบาดทะยักมาไม่นานก็คือควรจะมากระตุ้นที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ
อืมค่ะ แล้วลักษณะของแผลที่หายแล้วเนี่ยค่ะเราสามารถรู้ได้ยังไงคะว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหนอะค่ะ
อ๋อโอเคก็อย่างแรกก็คือแผลถ้าเป็น อันนี้ก็ต้องกลับมาที่ระดับ การไหม้เนาะ <laughs> ระดับความลึกของแผล
ค่ะ
ถ้าแผลระดับหนึ่งที่ว่าเหมือนพระอาทิตย์เหมือนไปอาบแดดมาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มักจะไม่ได้ส่งผลอะไร
ค่ะ
ก็เวลาหายก็หายเลยไม่มีอะไรทิ้งเอาไว้
ค่ะ
นะคะ ก็คราวนี้ถ้าเป็นระดับ2ขึ้นไปเนี่ยถ้าหายเร็วถ้าเป็นระดับ2ที่ตื้นๆเช่นแบบที่เป็นแผลตุ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาหายใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์
ค่ะ ค่ะ
2สัปดาห์ถึงไม่เกิน1เดือนก็จะหายนะคะเวลาหายก็มักจะไม่มีอะไรทิ้งไว้เหมือนกันเนาะไม่มีแผลเป็นแต่ว่าอาจจะมี การ ผิดสีแบบเหมือนสีผิวกระดำกระด่างอ่ะอันนี้เป็นได้แต่ว่าไม่ได้เป็นลักษณะของแผลเป็นนูนหรือแผลเป็นรังอะไร แต่ถ้าแผลระดับลึกๆหรือว่าแผลที่มีโอกาสแผลที่มีการติดเชื้อซ้ำลงไปหรือว่าแผลที่บริเวณแบบข้ามข้อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแผลเป็นมีโอกาสหดรังเมื่อผ่านไปนานๆก็อาจจะเริ่มหดรังตั้งแต่ประมาณ3เดือน6เดือนถึง1ปีนะคะก็ถ้าแผลเป็นมันหดรังขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องแก้ไขด้วยการผ่าตัดแก้ไขการหดรังเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าในแผลที่มีโอกาสหดรั้ง หมอก็มักจะแนะนำให้ป้องกันจะดีกว่าป้องกันก็จะมีการใส่เป็นชุดนะคะเรียกว่า pressure garment ก็ถ้าใส่เป็นชุดอันนี้ใส่ไปตลอดประมาณ1ปีคือก็จะมีการแนะนำค่ะว่าใส่ยังไงอย่างเงี้ยซึ่งการใส่อันนี้ก็จะทำให้ได้ผลดีที่สุดก็คือเป็นการป้องกันแผลหดรั้ง นะคะ
ค่ะ ก็ต่อไปจะขออนุญาตถามพี่น้อยนะคะว่าหน่วยแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยค่ะให้บริการอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็คือหน่วยแผลไหม้น้ำร้อนลวกของเราเนี่ยนะคะก็ ให้บริการดูแลรักษาผู้ป่วยที่เกิดอุบัติเหตุแผลไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยนะคะ โดยดูแลตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่อายุ 8 เดือนเลยนะคะจนถึง คุณหมอให้แอดมิดก็อยู่ที่เราเลยนะคะโดยที่หน่วยของเราเนี่ยก็จะเปิดบริการตอนนี้ของเราเปิดบริการได้2เตียงนะคะซึ่งแผนว่าขยายการบริการในปี 68 เนี่ยอาจจะขยายเพิ่มอีก2เตียงนะคะก็ตอนนี้ส่วนมากก็คนไข้เราก็เต็มนะคะเพราะว่าส่วนมากก็จะมีคนไข้กลุ่มแผลไหม้น้ำร้อนลวกอุบัติเหตุมาก็แต่ละเคสก็คือนอนนาน
ค่ะแล้วหน่วยแผลไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยค่ะอยู่ที่ไหนหรอคะ
หน่วยแผลไหม้น้ำร้อนลวกตอนนี้เราอยู่ที่ตึกศรีสวรินทิรา 150 ปีนะคะชั้นที่ 14 โซน D D Dock นะคะก็ ในโซนชั้นนั้นก็คือ จะรวมอยู่ตรงข้ามหน่วยของ ICU นะคะก็จะอยู่ตรงข้ามกันก็คืออยู่ติดกับลิฟต์เลยนะคะก็ แต่ว่าการที่จะเข้าของเราเป็นหน่วยที่ปลอดเชื้อนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาเนี่ยเราก็จะต้องมีการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเปลี่ยนรองเท้าสวมชุดที่จะเข้าไปดูแลส่วนมากก็คือก็จะเป็นคนไข้ถ้ามาอยู่เนี่ยเราก็จะไม่ได้อนุญาตให้ญาติเข้าไปเยี่ยมนะคะเราจะมีให้เยี่ยมกันผ่านกระจกนะคะ
แล้วมีช่องทางสำหรับการติดต่อปรึกษาเกี่ยวกับแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกไหมคะ
ค่ะมีนะคะเราก็มีช่องทางการติดต่อเพื่อปรึกษาเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุก็คือสามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ที่ add ไลน์ให้เราปรึกษาได้นะคะเราก็จะมีแอดมินคอยช่วยตอบอยู่หรือว่าส่งรูปมาให้ดูก็ได้ก็จะมีอาจารย์เราก็จะ consult อาจารย์อาจารย์ก็จะช่วยดูให้นะคะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็นเบอร์033นะคะ265 180แล้วก็ต่อมาบอกเขาว่าต่อแผลไหม้น้ำร้อนลวกหรือว่าต่อ 499 ได้นะคะ
ก็มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะก่อนจะจากกันไปวันนี้ค่ะ
แย่แล้ว <laughs> ค่ะก็ อยากให้ระวังกันให้ดีค่ะเรื่องแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกจริงๆมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะโดยเฉพาะกับเด็กเล็กๆนะคะเด็กเล็กๆก็จะมีน้ำร้อนลวกกันมาได้ เรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจอบ่อยก็คือผู้สูงอายุที่ประคบร้อนนะคะก็คือบางทีชอบประคบร้อนในบริเวณที่ชาที่อะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันร้อนเกินไปเราผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดแผลได้นะคะก็
ค่ะ อืม
ถ้าเมื่อไหร่เกิดแผลก็ถ้ารักษาพยายามรักษาเองไปแล้วระยะหนึ่งเราดูไม่ดีขึ้นก็รีบมาพบแพทย์เถอะค่ะ
ค่ะ
ก็ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระศรีราชาก็พร้อมให้บริการ
ค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอแล้วก็พี่น้อยมากๆนะคะได้ความรู้ไปเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วก็อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการสมเด็จณศรีราชา
ค่ะ
Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ